สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปหาเห็ดมาแล้วพี่น้อง มารอบที่สอง รอบหนึ่งฮะ กำละเอาใส่ซึ้งหนึ่งแล้วพี่น้องอันนี้รอบที่สองบ่ได้หลายปานใดเนี่ย ได้ซ้ำนี่ล่ะ บานเบิดแล้ว มามาล้างเห็ดนำกันพี่น้อง ล้างเห็ดปวก ไปรอบสองแล้วมื้อนี้นะ มันอยากวายแล้วพี่น้อง ไปอันมื้อเช้านี่มีแต่ดอกงามๆ อืม ดอกงามๆดอกกันนั่นอยู่มีแต่ดอกเป็นจังซี่แหละมื้อเช้านี่ กับดอกจุ่มมันนี่ จังซี่แหละ นี่ มื้อเช้า ได้แต่ดอกจังซี่ ว่าสิไปอันเบื้องหน้า ว่าสิไปเบื้องหน้าก็เลยอัน แวะเข้าไปเบิ่งก่อนนะว่าสั่นเอากระยางไปนำ ไปก็ได้อีหลีพี่น้อง กระยางกับขาดเหียนเทเหียนว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระยางผู้ขานี่แม่ง <laughs> เกาะไม่ขาดเบิดอันลูกชายว่าอย่าไปจมให้กระยางดอกแม่ว่าสั่นเพิ่นว่า กระยางหมานเพิ่นว่า กระยางหมานต้นนั้นแม่เพิ่นว่า ก็บ่ได้จมเนาะเว้าสู่ฟังว่ากระยังกระยังขาดเบิดแล้วอาสันขาดเหียนเบิดแล้ว มันพลอยพี่น้องมันถึกน้ำนะมันพลอย ล้างแล้วเราก็จะแกงพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาอัน เอาเห็ดปวกใส่ถุงน้ำกันเนาะเก็บไว้กินโดนเนาะจ้ะเนาะอัน หนึ่งแล้วแล้วนี่จ้ะ นี่ พี่น้อง เห็ดปวกเก็บมามื้อนี้เนาะพอดีได้ซึ้งหนึ่ง ก็เลยมาหนึ่ง ไปได้หลายมื้อแล้วพี่น้องได้มื้อละมื้อวานได้หลายอยู่มื้อวานได้สองซึ้งคนได้จ้ะพี่น้องอืม ก็หนึ่งคือกันแต่ว่ามื้อนี้ก็มาหนึ่งแล้วก็มาแกงแกงกินตอนเที่ยงนั่นแด่เนาะจ้ะอืมนี่แหละ หนึ่งแล้วก็จะอันเอามาใส่ ใส่ถุงถุงกะจนเบิดพี่น้องเฮ็ดเต็มตู้หนึ่งแม่ตู้เย็นตู้บักใหญ่ๆ <laughs> เต็มเต็มเต็ม มาใส่ถุงละกันอัดใส่ซองฟิตไว้พี่น้อง มื้อนี้ถุงน้อยพี่น้อง อัดใส่อันซองฟิตไว้อยากกินยามใดการ เอาออกมา เฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มันถุงน้อยพี่น้อง <laughs> ถุงบ่ใหญ่ ถุงน้อยการเฮ็ดใส่ ซ้ำถุงน้อยนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องอืม เพราะว่า เขาบ่ได้เฮ็ดขายนะอันเขาเฮ็ดไว้กินเนาะอุ้ย อย่างก็ขาดบัดนี้ เขาเฮ็ดไว้กิน นี่แหละจ้ะนี่ เฮ็ดซ้ำนี่เนาะ เฮ็ดไว้กินอยากยามใดก็เอาออกมาเฮ็ดกินพี่น้อง มันเป็นนั่นเห็ดปวกน้ำแกงจ้ะ ที่จริงแล้วก็บ่เป็นตาเอาใส่ ใส่หลายปานใดเนาะจ้ะ อันเฮาเฮ็ดแล้วละกะอัน เฮ็ดซ้ำที่ว่าพอกินเฮานะจ้ะเพราะว่าเวลาเฮาเอามาไข่ เฮาก็จะต้องได้เอามาแช่น้ำให้มันละลาย ถ้าเฮาใส่หลายมันก็ เฮ็ดบ่เบิดก็ย้านมันเสียเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดถุงซ้ำนี่เฮาเฮ็ดผู้ดีกินเฮา จ้ะ ถุงตัด หอมหอมพี่น้อง หอมหวาน ได้อันยินแต่อันพี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดส้มส้มเห็ดปวก แต่ก็ว่า น้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะพี่น้องอืม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดเฮ็ดแล้วย้านมันมันกินบ่ได้ <laughs> ย้านมันเสียเฮ็ดเนาะอืมก็เลยบ่เฮ็ดแต่ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่า เฮ็ดอันส้มเห็ดปวก เมื่อวานนี่ เอามาใส่ถุงก็จะเป็นถุงใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะ ได้เก้าถุงพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ได้หลายคนซุมืออยู่อ้าว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า เห็ดปวกออก ช่วงหนึ่งนั่นพัดเป็นช่วงที่ว่า เห็ดดินออกพี่น้อง บ่เบิดซ้ำ ถุงนี้คือสิหลายกว่าหมู่ เอาออกไว้ใส่ถุงนั่นเนาะ เอาถุงอันนี้ออกมาเคลียร์ใส่เพราะว่าถุงนี้ใส่หน่อยกว่าหมู่ อืม อืม กินไปน้ำเนาะ หอมหวานเห็ดปวก คือน้อยตัวมักอันนั่นตัว มักเห็ดอัน ปน นะจ้ะ ถุงน้อย มื้อนี้ก็ได้อยู่สี่ถุง พี่น้อง ได้อยู่สี่ถุงเห็ดปวก อาทิตย์นี้เขาก็จะเอาไป ใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะไป ใส่ตู้เย็นน้ำกัน นะพี่น้องตู้เย็น บักบักใหญ่ๆ เห็ดเต็มตู้เย็นหนึ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเห็ดวางลงข้างล่างก่อนเนาะจ้ะ มือข้างเดียวจับ ก็จะใส่พี่น้องเบิ่งเห็ดเอาน่ะ อันนี้เป็นเห็ดทานเนาะเลยก็เห็ด ละโงกเห็ดปวก เห็ดกอเนี่ยทานที่สอง มีแต่เห็ดพี่น้อง เห็ดหลายหลายบ่หลายบ่พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะเนี่ย แล้วก็มีเห็ดกอเนาะจ้ะและเห็ดดินอันนี้นี่เห็ดทานก็ที่มีอยู่ถุงหนึ่งเห็ดไว้พอมันต่างหากเนาะเห็ดทานมันดำเนาะนี่นะ เห็ดไว้ต่างหากอันนี้ก็จะเป็นเห็ดละโงกแต่ว่าเห็ดถุงบ่ได้เห็ดถุงใหญ่ได้พี่น้องเห็ดผู้ดีอันปนผู้ดีกิน อันไข่เทื่อเดียวกินน่ะนะจ๊ะ คันเฮาเห็ดใหญ่แล้วมันก็ เวลาออกมาแซ่มันก็เสียน ย่านมันเสียเนาะนี่ล่ะพุ่นนะสองถ่านเลยเต็มหมดพี่น้อง เห็ด <laughs> มีตั้งแต่อันเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ กะกราบขอบพระคุณหลายๆพี่น้องบ่มีแนวสิทาย <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งกันเลยมาทาย <laughs> อัน หนึ่งเฮ็ดเอายัดใส่ถุงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ